วันนี้พี่ปิงพาน้องน้ำขิงไปเที่ยวอะไรลูก ไปเที่ยวที่ไหนนะ
ไปเที่ยวที่ ดอกบัวตอง
ทุ่งบัวตอง โอเค อ่ะน้ำขิง เก่งมากลูก
ขึ้นดีๆนะ โอ้จะไปไหวไหมจะไปได้ไหมเนี่ย เอาละครับ เอาขึ้นขึ้นบันไดกัน เอา โอ้ไอ้น้องเก่งเฮ้ย น้ำขิงไปแล้ว น้ำขิงไปแล้ว ปิ๊งปิ๊งก็ไปอีกคนนึง โอ้กลางคืนคงจะสวยมาก
ไปทำแบบนี้
น้องน้องระวังลูก เออซ่ามากเลยเนี่ย คนนี้ซ่ามากเลย ชูสองนิ้วสิ โอ้เก่ง โอ้เอ็กท่าด้วยอ่ะ
เอาปิ๊งปิ๊งกับน้ำขิงหายซะแล้ว ไปไหน หาไม่เจอเลยเนี่ย โอ้โหมาหลบกันอยู่ตรงนี้ ไม่ต้องไปหลบตรงนั้นหลบเป็นห้องน้ำลูก เออไปเป็นห้องน้ำลูกหนีมาเร็ว
ว่ามันเป็นสีชมพู
นั่นน่ะสิ เอามาเร็วมาดูผักใช่ไหมเนี่ยเขาปลูกผักไว้ตรงนี้ เอาออกมา ตามหาไม่เจอเลย อืม ว้ายนั่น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 ลุกขึ้นลุกขึ้นไม่เป็นไรไม่เป็นไร โอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร นี่ช่วยปัดปัดสิปัดปัดสิลูกปัดปัดสิเออ เก่งมากลูกไป ไปต่อเลยวันนี้ปิ๊ปิ๊งล้มนิดนึงนะปิ๊ปิ๊งอาจจะเจ็บขาแต่ก็ยังไหวอยู่ โอ้โหค่อยเดินค่อยเดิน ค่อยเดินอ่ะขึ้นไปเลยขึ้นไป เอาละดูพี่ปิ๊งแก้ปัญหาที่จะทำยังไง โอ้ที่เท้าน่าจะโดนอะไรแล้วครับที่เท้านะ ได้แล้วได้แล้วโอ้น้ำขิงลอง ปิ๊งปิ๊งใส่รองเท้าแล้วเก่งมากเลย โอ้เก่งมากเลยมืออาจจะสกปรกนิดหน่อยไม่เป็นไรลูก ใส่เข้าไป อืม ต้องแก้ปัญหาได้ด้วยโอ้โหน้องอยู่ทางโน้นเป็นกำลังใจน้ำขิงน้ำขิง เอาพี่ปิ๊งไปต่อ เสร็จแล้วโอ้น้องมาจูงมือแล้วลูก
ไปยังมือ
เดี๋ยวไปล้างที่รถลูกน้องมาจูงมือแล้วไปเลย นี่น้องมาพาไปแล้วเนี่ยเห็นไหมโอ้โหน้องน้องรักพี่มากเลย อือหือ อืม
ไม่ยังขี่ไปก็เลยวิ่งตามไป
อืม
วิ่งวิ่ง
เออ ฟ้องใหญ่เลย ปิ๊งปิ๊งกับน้ำขิงมาเที่ยวทุ่งบัวตอง แต่ความสนุกที่สุดของพวกนางก็คือได้มาเล่นที่บ้านร้าง นี่ ที่บ้านร้างเด้อ เล่นสนุกมากเลยดู ดูมีความสุขมากเลย
แล้วอยู่นี่
ปิ๊งปิ๊งไปดูที่บ้านหลังนั้นสิเห็นว่ามีผู้หญิงผมยาวๆอยู่ข้างในอะลูกไปดูให้หน่อย แล้วก็มือยาวๆด้วยนะลูกนะ เห็นว่ามือจะยาวๆอย่างนี้ออกมาลูกไปเรียกสิ คุณยายอย่างนี้สิ อุ้ยบ้านสั่นๆแล้วลูก น่าจะ ใกล้จะเปิดแล้วล่ะ ถ้าเขาจับปิ๊งปิ๊งเข้าไปข้างในล่ะชวนน้องไปด้วย ชวนน้องไปด้วยสิ
เจองูหรอก
ระวังเจอแม่มดอยู่ข้างในนะลูกนะ ระวังนะลูกไม่ต้องเข้าใกล้นะเดี๋ยวแม่มดอยู่ข้างในลูก อุ้ยมือ ลงมาข้างบนมาแล้วลูก ไม่ไม่กลัวไม่กลัวอย่าวิ่งหนีสิ รอน้องด้วยสิลูก เป็นไงเมื่อกี้เห็นอะไรไหม
ไม่เห็นแต่ว่าหนูจีแล้วก็หนูคิดว่ามันชันชัน
เหรอ บ้านฉันฉันเหรออุ้ย อุ้ยพี่พี่พี่เดี๋ยวก่อน มีใครอยู่ข้างในอะ ฮะ เขามีเสืออยู่ข้างล่างด้วยลูก พี่ปิ๊งคิดว่าใครอยู่
ผี
ฮะ
ผีอยู่
ผีแม่มดหรือเปล่า
ไม่ผีผมยาว
บ้าน ผมยาวเหรอ บ้านร้างแบบนี้หนูจะเข้ามาได้ไงลูก ไปอย่าไปเอาไม้ตีบ้านเขา เร็ว เอาไม้ลง โอ้ย ไม่กล้าอยู่ลูก อุ้ยไปเถอะ
ไม่ไป
ไปน้องไป
หนูไม่ไปหนูไม่กลัว
เออน้องหนีแล้วน้องหนีแล้ว
หนูไม่กลัว
บ้านร้างข้างทางไหมครับ
เขาทำแบบนี้เหรอ
ใช่แล้ว
ใกล้ๆแม่หน่อย
ป้ารู้แล้วป้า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 ทำแบบนี้เหรอแม่ แม่ป้าทำแบบนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ ซ้ายขวาซ้าย
ป้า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  แล้วเขาก็ทำ
กระโดดตบเลยกระโดดตบที่
ป้า แม่ป้าป้านะ
อ่ะต่อไปอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหขี่ม้าเหรอ
ระวังบาดตูหนูนะลูก
ขี่ม้าจับจับเหรอ เอาม้าจับจับ
สนุกมากๆเลยวันนี้
โอ้เอาขี่ม้าจับจับ
ปิ๊งปิ๊งกับน้ำขิงโอ้โหมา
เที่ยวบ้านร้างนะครับ นี่เลยเห็นไหม ร้างอยู่ตรงนี้แหละ
ป้ามันหักแล้ว
นี่น่าสนใจมากเลยนะ น้ำขิงเหนื่อยแล้วมานอนกินนมก่อนนะจ๊ะเพื่อนๆ อร่อยไหม
พี่กินนมเสร็จยัง
อร่อย โอเคเหนื่อยแล้วไม่ไหวแล้ว